ตำมาโดนคืน
เฮ็ด
โดนคืนแหละเอาโคนนี่นะนี่
ทีมงานเฮากำลัง ทางไห้ <laughs> คือตัดไม้ที่โซนน้อยๆอ้อไม้เยอะนะจงไว้นะคือทางเงินแปลนนะ
ให้มันสว่าง
แล้วก็ มีเฮ็ดคือไว้ตอนนี้เห็นกับปูแดงนะตอนนี้นะ
อ๋อแต่ใช่ผู้อื่นนี่ ไม่ว่าจะให้บ่
เฮ็ดโอ้มีไข่เลยนี่ ว้าตุ๊
โอ้ใครออกแล้ว
ใหญ่เลยดู
ใครออกแล้ว
นี่
เยอะ
ว้าว วิธีจับกระปูต้องจับบ่ดีนะทุกคน กันถ้าว่า <laughs> จับอันนี้มงนึงโอ้เซ็ต มงดูพออันปุ่นทองมันนะ
ไข่
บีมงดูปุ่นทองมันนะ ไข่มันนะนะโอ้นะ
ตาลหัวแดง
นะ โอ้จีคักเลย
ค่อยไปเบิ่งแล้ววานนี้
ฮะ <laughs> กระปูมาช่วยถุงยางได้สองตัวแล้วมั้ง
สอง
บางเราเจอว่าการใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยมันดีอย่างนี้นะคือทุกอย่างมันอยู่ในป่ากระปูก็อยู่ในป่าปลาอยู่ในน้ำ เขาไปต้องซื้อเขาไปหาเอา
นี่ปรุงเลยได้นี่
พุ่งละ
นี่เด้
อ้าว
หูไหมหนอมาแล้วเล็กเพ้อ้
เอาแล วเบิ้ง
เบิ่งมือกัน
นี่ พุ่งไวใช่เนาะคืบเดียว โอ้นี่
มันมีได้ช้อนบ่เดี๋ยวนี้
มีช้อนเนาะ
มีละ
ปอแต่ไม่ไข่วันนี้นะไม่ไข่นี่เนาะ
แม่แต่แม่ด้วย
นี่ ว้าว คักเลยอ้าว
แม่เตียวละหัน
พวกนี้กะ พวกนี้สิเมอร์ เอาฟืนเมอร์พวกนี้ ฟืนมาดัง สมองตัวนี้คือเอาวะ
ก็
ผู้สาวได้บ่สาวนี่ ซื้อตัวนี้
อันนี้นะไปไล่เอาบ่ได้ใส่
อ๋อ
ไล่แล้วก็หือมาไว้
โอ้แสดงว่าปลาลายเนาะ
ก็บ่หลายพอได้กิน
พอได้กินเนาะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนกฮ้องนะ บ้านเขาเอิ้นว่านกคอควายมันฮ้องเป็นจังหวะเด้ เหมือนเมโทรนอมของดนตรี อ่ะ เหมือนยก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 นี่ ฟังละโมนนะบ้านเขาเอิ้นว่า นกคอควายไป วันนี้เฮากำลังไป อุละ เฮากำลังไปยังมอง เพื่อจะมาเอาปลามากินแมลงนะฮอดบอลเฮาหาปลาได้บ่นี่นะ ไป
หัวกันน้อยเดียวหนึ่งเด้อ
บ่อัน ปลาที่ปล่อยนี่ปล่อยจากตกปล่อยจากถก
โอ้หลายแล้ว
หลาย
เจ้าไปทงเติบ
ปลาไปแล้วปล่อย
ครบ
ครบบ่เนาะนี่
ถ้ากินก็กินหลายแล้วกินเถอะ
หน้าเจ้ากลางเจ้าเฮกตาร์ตอนนี้
กว้างประมาณ2
2 เฮกตาร์ ประมาณ12 ไร่
เออ
เนาะ อ๋อ
เจอละนี่ได้เนาะ
โว้ โอ้ดูนะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เบิ่งแรกก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าปลาเพิ่นปล่อยหลายเด้อันนี้ปลาเป็น ปลาที่เพิ่นซื้อมาแล้วมาปล่อยไว้นะ
ตำมาโดนคืน
เฮ็ด
ดอนขึ้นเลยเมื่อกี้นะนี่
เฮ็ด
เป็นไร
เอามา เฮ็ด โอ้ ว้าว โอ้ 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 เฮ็ด
บ่เขย่าโคนนี่นะนี่
ฮึบ เห็นไหม
จะมูเลยเนาะ
อู้
มาเชื่อกันนะ
โอ้เป็นตะขึ้นเจอเนาะ โอ้
มาเชื่อตัวใหญ่เนาะบัดนี้
มีลงน้ำก็มีเต็มที่พี่น้องเอ้ยหื่นเจิมอยู่หาจะว่าเจ็บแขนเนาะต้องขออภัยนำพี่น้องเด้อ เห็นเขาลงน้ำแล้วก็จะอื้นน้ำ พอแต่ได้ถือข้องกับเขา เอา
ห้องแถวเลย
เฮ็ด ฮู้
เป๊ะแล้วบ่เป๊ะเลย บ่เป๊ะเนาะ
เฮ็ดโอ้ เอา เอา บ้าถือว่าลายเติบได้เนาะ เนาะ เนาะ
เชื่อไหมไอ้นั่นน่ะเจ้าทิพย์ละ
โอเคอยู่ได้2 2 4 6ตัว ได้6ตัวละไปบ้านนี้ เมื่อบ้านนี้ <laughs> สำนี้ก็โอเคแล้วสำนี้ก็ได้ นี่ มีคนงามกับปู่ผม
เฮ็ดมันนี่พอดีแล้วให้ผมนี่ครับ ให้อยู่ให้
อันนี้สับไม่ได้เออเดี๋ยวมันลง
ขี้มันเนี่ย เฮ็ดเจลขมมาสั่น นี่ถือว่า โอเคแล้วนี่ มีปะปะนี่
ขึ้นไปแล้ว
ปะปะกับปิ้งแซ่บเลย
กินข้าวปุ้นนี่ล่ะ จ้าหัว ยังได้ถึงมันฆ่าตายของมัน ปูได้แม่บอกอยู่หนึ่งพันมีไข่ได้เดี่ยวได้
นั่นจะไข่กันตีอยู่
อยู่ป่านี่เรายังมีความสะดวกอย่างหนึ่งนะก็คือไฟโซลาร์เซลล์และไว้สากโทรศัพท์นะมองอยู่นี่คือมีสัญญาณโทรศัพท์
เยอะเยอะบ้านนะ
สามารถที่จะวิดีโอคอลหากันได้
ปูปังนี้
อันนี้เตรียมไปการได้วันนี้ โอ้ อยู่ป่าไม่มีโควิดได้ <laughs> ชื่อภาพพิพาตลอด <laughs> นี่
เจอเมสเสจตลอดเลยจักเลย
นี่ อันนี้นี่ เนี่ยแม่นอันน่ะ แผ่นโซลาร์เซลล์
ใส่คุกได้เลย
นี่ใช้เลยต่อ
ที่เพื่อไปชอบใกล้คือในคือจะว่าล่ะ
ด้านเขา
เพิ่นชอบล่ะ
อีซุปแห้งภาคออก
เฮ้ยได้
โยนไฟนั้น
เฮ้ยยัง
แหละนี่นะมึงก็เลิกมันจะเมิดแล้วหลายคืนแล้ว
แต่ว่าจะไปซักมันก็
พดเลยพดใช่ปะนี่ เงาหักลูก เทละเทม
ใจเย็นๆ
มันนอนนี่นอนนี่มาแรงนี่เนาะ แจมเลยแบบนี้ นอนนี่เลย โอ้
นอนแล้วเจ้าจะนอน
บอกแล้วคอยมีมานอนอะไร
ฮะ
คอยมีมานอนแล้ว
มีนอนแล้วนอนเชื่อ
คอยนอนอู้คอยนอนอู้
นอน
เฮ็ดเฟอนี่
ตุกของเยอะ
ฮะ
ตุกของเยอะไปแรกนี่
โอ้ หนาวบ่เลย
จูดให้ลบให้มือเด้อ
จิไอ้เบอร์จุจิก็ได้ กูว่าเออ
นะ เอาแบบสวยๆงาม
น้อง
สี่แล้วสี่แล้ว
โอ้
ๆควันทั่ว
โอ้
น้องพอซ้
เลย
นี่
เห็นคนชักลับนะ
แจ๋ว
อ๋อกินเป็ด
บอกแล้วอยู่ป่ากินไปแล้วก็แซ่บยังบอกอยู่
จำเจียวชื่อกระเชฟ แซ่บล่ะ
อืม
ไปที่นี่มึงแล้วแจ่วช่องคุกจึงจับ
โอ้ยเลยเลย
เสียงที่แทรกเข้ามาอาจจะเป็นเสียงของ
เปิดฟ้าอยู่บอกนี่เฮ้ย
พ่อใหญ่ทองไม้มาลี
เปิดกัดผาคือเคยไหมซะเนาะ
เปิด MP3 อยู่ได้อยู่ปู้อยู่ไกลเติบประมาณวังเศร้า30 เมตร
ปากป่าวันนี้
นุ่งทุ่งยีดมานี่คือเคยไหมนะ
นั่น ว่าเฮา
เริ่มมีรอยก้อยเวท
ดึงไปแล้วดึง นั่นแหละ
ที่ไม่มันมีเลิกเลย
เรียบร้อย
นอนนี่แหละ
หมายมีประโกนนะ
เรียบร้อย
นอนแล้วเพิ่นคนขึ้นหอผู้บ่าวน้อย พักหลัง ไว้แล้ว มันไม่ได้เมา
หูเจ้าสะพะเจ้าหูเจ้าเมาก็ย่าแล้วพอแล้วเฮา นี่เมาเลยกินเต็งนาอยู่ เบิ่งนะว่าเขา
ว่า
มาตลอดเนี้ย
ไม่ทราบอยู่เดี๋ยวมีเฮาเองเตะทราบอยู่
เย็นโลด แม่นเย็นโลดนะเย็นมา
นี่ทีนี้ไม่กินเยอะๆมันไรเลย
พ่อแต่โง่เล่ากินเบิ้ล
น่าเสียดายดกมัน เนี่ยยกโพก่อนเด้อ
น่าไปเจาะบ่หูเฮงล่ะ
สองนิ้ว
เฮ้ยแล้วไม่บอกขอดัง
หอยมันมากินมาละ ทั้งนกผมนกเอ็นฮาวมัน
เนาะ
โอ้ได้
แล้วมาจะไปเริ่มใหม่ๆก่อยสิ
โอ้น้ำอ้อยหน้านี่เนาะ ขายดีขนาดเนาะ สูตรนั่นเลยเห็ดนี่นะ
อ่างก็เพิ่กันไง
ตำโหมันเนาะนี่ตำโหมันเนาะ
ตำโฮมันแล้วก็เพียอัน
ยำนี่เดี๋ยวพอดีแล้วอ่างก็คือกันนะ
น้ำกะทิมันที่เอาคั้นนะ
อ๋อน้ำกะทิไปโคกันนี่นะ
เออ
แล้วมันซะนี่
ใส่นี่ก็ตำเข้ากันนี่
แกเนี่ยคู่จะไปให้
เออเขาเอิ้นเฮ็ดไปแล้วนี่นะ
แจ่ว
สูตรไปแล้ว
แกคู่นี้ก็สุก
นี่
สูตรไปแล้วเฮ็ดนี่นะ
เลย ไปแก้คู่ไป
โอ้
จำมันเด
เอ้อ
เห็ดแบบเดียวกับเห็ดเมียงเห็ดอันนั้นแหละ
ไปขอเลข
อืม
นี่
เพราะตรงที่ไหน
คู่ไปนอนน้องแอร์ไป บ้า
มาที่นั่นแหละ
เฮงเฮงเฮาตืบอยู่
ว่าไอ้นั่น มาที่นั่นก็มามุมได้ไหมแล้ว เขาก็
นี่เนาะคือละป่าบัดนี้เนาะ
เพราะเดี๋ยว
อืม
เจ้าผัด
โอ้
ช่วงที่จะลงไปเสียโคของกิริกิริเลย
เอาผักบัวมาดูบัดนี้ บัวผักก็ยังมัน้
โอ สูตรนี้คักเนาะ
เอาเจ้าซอยจะบ้าเชื่อสะคือเห็นเจ้าซอยละ
ชับพอดีกว่า
ไม่ได้
อืม
ถ้วยนั่นแหละ
นั่น
อีจ้า
ก็ไปแก้หม้อเข้าไปนั่น
น้ำถ้วยชุ
จ้าจ้าจ้า
แช่
เดี๋ยว
นี่
เป็นเลิกบัดนี้
เอาดูฮะ
บอกผมได้คำตอบเลย
โทษ
บ่พอบ่จังจะได้ตื่ม
เอาดู เอาดู
เข้าไม้เฮ้ยเข้าไม้มาใส่นี่
เห็นแล้ว
แซ่บ ใช่ใช่
ขมบ่
อืม
เป็นเด้อพอดีบ่หรือจางเค็ม
อันนี้บ่ซอยตัวซอยซื้ออันตัวนั้นวาซาบินะตัวนี้บ่
จักแบบนั้นเชียว
นั่งตั้งอะไรข้างอะไร
น้ำกันนี่บ่
นั่น
อันนี้บ่อันนั้นนะ
นี่บ่
ขึ้นหน้าหัวเนาะ
อืม
พอบ่
ว่า เออสุโขแล้วเนี่ย
ไปเฮ้าบัดนี้
ไป กิน
อันนี้ก็ใส่ถ้วยคือกันหมดแล้ว
เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย
โอ้ย เอ้าชุด
เดี๋ยวเอา
เห็นแล้วมันเคยเอามาไม่ได้ไม่กินเม็ดว่ะ
ยังอยู่ฮะ
หมดแล้วกินดินถือได้นะ เออ
บ่ได้จะโทยเอ้า เอาแม่พักมันไปโลด
พูดเปิดเพลงนะ
อันนั้นจะมา
การได้ก็ต้ม
ไปลุยบาดนี้
กระตาว่าพี่นะ
เด้อบาดนี้เด้อมาเด้อทุกคนเด้อบาดนี้นะ
เอ็มเลืออะไร
จะโดยเด้อบาดนี้นะกินข้าว
เอ็มเลืออะไรจ้าจ้าจ้า
ปลาตัว ก้อย
คุยนี่จะปวดจักบาทหนึ่งเด้อ
กักลือเนี่ย
ก้อยปลา
คอยจะเห็น คุยอันนี้จักบาทหนึ่ง
คักเลยล่ะ
นี่ มีเอาหลายนะ
ลองเบิ้ง
น้ำมือนาง
คอยบ่
อย่ามองนะ
คอยจะร้องเบิ้งไงเจ้าไอ้ตักไอ้จับเลิก
คักละ
ฟานเจอเบอร์พักแล้วก็ตักเสื้อโบด
อืม
ขึ้นฮอดเด้อ ขออนุญาตได้ขึ้นฮอดบ่พี่
คอยพอจากโม่ขึ้น
บินมาแรกงานเข้าไปแค่เลย
อืม คุยหลาย
จะฟังนี้ ว่าติดเจ้า
เป็นเลยไม่เคยกินจังเธอบ่
ขี้ดีกว่าวะ
โปด โปด เคยกินจังเธอบ่
ลองนี่ผู้บ่เป็นหยังนี่ลองมึงดู
อื
โอ
ม้
ยทำนี้
โอ้ นี่ เฮ็ดบ่กินไปกินหลาย โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ใจกิน
ขนาดเฮาน้อยหนึงพอแห้งอ่ะ
คอยเจ้ากว่าเจ้าแหละเคน
เจอเยอะ
อืม นี่
เสียง
เฮ้ยมองพ่อแม่
นี่
เสียงหายใจจะไปลึกแหละ เฮาน้อยๆแต่เฮาตื่นเลย
นี่คือเฮากินข้าวสามัคคีตอนแรกๆนะ
เออ รู้
ก็ ทุกคนกับบางคนก็มีเคยกินวาซาบิแต่
เดี๋ยวเห็น
มาดูให้
มากินมื้อนี้มันก็แบบตับเลยนะ
พี่หน่อยไหมนะวะ
ก็อย่างนั้นเลยเขามา
เอา
นี่เยอะมาเฮ้ยฮะ
เดี๋ยวก็กินข้าวอิ่มแล้วก็สิหา
มา
ห้าแล้ว
ว่านอนแล้วมื้อนี้ก็ดี
เออนี่
บ่พวกพักบุ้งบ่นะ ไม่ล็อกวะ
อ้าวตุ๊เข้ามาบอกกันแล้วนี่
ได้ไหมครับ
อ๋อตุ๊
แฟนเกินมาหน่อย
เอา
โอ้ไปมานอนจนได้เนาะ
เอาปูเลยบัดนี้เฮ็ดเลยนี่บ่นอนนะ แจ๋วดิบ่นอนเฮา เอา
อ๋อแล้วเช้าไปหาจบก๊อกจบไก่แล้วบ่าย เจอละ
ดิ ชนนะเงียบมาเลย
นี่เนาะ
อืม
ที่นั่นพูดแล้วว่ะ
สายจากแบตก็เอาไปต้องโฮมเจอ
อ่ะ
ไปเนาะ พ่อชื่อ
เรียบร้อยบัดนี้
คอยขาเสียของดีกว่า
ตามสบายเพราะว่า
บ่
สาเหตุที่เฮานอนกลางเต็นท์นอนนี่คือบางทีงูมันมาเด้ มันก็เฮาเต็นท์ไม่ได้นะ
คอย
และก็อุ่นพร้อมเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะ
เฮียสุดท้าย
นี่เฮอ น้องชายเป็นผู้นอนเฮานอนอู่ <laughs> นี่ <coughs> เพราะว่าการนอนเต็นท์นี่ก็มันก็ดีอีกอย่างแต่ว่าเราก็ได้ ฟีล สึ
มาพ่อใหญ่เรา
มีเจ้าออฟ
จักเด้อมันถามอยู่
มื้อนี้เราขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องนะคือมื้อนี้ก็สิได้นอนอยู่นี่มื้อนี้นอนอู่มื้อนี้เพิ่นน้องสายนอนเต็นท์นี่แล้วก็พวกอันน่ะเขาอันน้องเคยหัวหน้าทีมเรานะก็นอนอยู่อีมุงนึงต่างหากนะก็มีก็สินอนลาพักผ่อนมื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้กิจกรรมยามบ่ายจนฮอดตอนนี้คือเฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนนะมื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดเพื่อต่อก็ติดตามนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอลาไปก่อนก็ขอโทษหลายๆที่หลายๆมื้อไม่ได้เอาคลิปมันมาก็คือว่าเจ็บนะมื้ออื่นพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย